สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปดาวโจนส์ VIP วันที่ 15 มกราคม 2565 นะคะ ตัวเด่นก็มี 1 กับ 3 เนาะ ตัวกันตัวรองก็คือ 2 กับ 5 ก็มี 1 1 1 3 1 2 1 4 1 5 1 0 0 1 กลับให้เลย 30 31 32 33 34 35 ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแนวทางก็รูดได้เลยนะ ตัว 5 ก็มี 50 51 52 53 54 56 55 2 ก็มี 20 21 22 29 23 24 25 3 ตัว 423 543 315 142 351 ให้เข้าตรงๆทีเถอะ3 ตัว ตัวสรุปมัดรวมครั้งสุดท้ายก็มี 1 4 5 2 3 1 3 5 มี 1 5 4 2 3 2 3 3 เพื่อนๆอย่าลืมกลับนะคะ ไปกลับบนล่างนะ ตัวที่รวมมัดไว้ให้นี่นะ ถ้าจะรูดบนรูดล่างก็ 3 กับ 1 นะคะ เมื่อคืนนี้ของเราก็เข้าบนเข้าล่างนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆทุกวันเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องของเรานะคะ น้ำเพชรพารวยกับวุ้นเส้นพารวยนะ ก็ขอให้โชคดีทุกวันนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีร่ำรวยเฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ